เข้าพรรษาเข้าถึงธรรมของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
ของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
ของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
โอ้เก่งมากเลยจงรวย <laughs> จงแข็งแรง จงมีอายุขัยยืนยาว จงเข้าถึงธรรม จงสมหวังในใจทุกสิ่งนะลูกนะ เออเอาไปแบ่งกันรวย นักเรียนนี่เก่งๆเนาะเออ นี่นี่ก็รวยนะจ๊ะ นี่เราเข้าพรรษาไม่ได้กี่วันแล้วจ๊ะเนี่ย นี่นะใครจดบันทึกธรรมทุกวันบ้าง สาธุนี่เห็นไหมแสดงไม่ค่อย นี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องจดไว้นะจ๊ะ คือเรานั่งดีทุกวัน ดีมากดีน้อยเนี่ยจ๊ะ ถ้านั่งต้องดี ไม่นั่ง ไม่ดีมีมีเพียงประการเดียวเลยจ๊ะ ไม่นั่งไม่ดีถ้านั่ง อ่าดีนี่นะจ๊ะเออพระสมาธิจะค่อยๆถูกสั่งสม ไปทุกวันทุกวันเราเก็บออมสมาธิไปทุกวันเลยนี่เนาะ เราจะเป็นเศรษฐี นี่ที่รวบรวมใจหยุดนิ่งเอาไว้ แม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะมีความคิด มากมาย เอาแต่นะ วันถัดมาก็ลดไปเรื่องหนึ่งเออจากร้อยเรื่องพันเรื่องนะ แปลว่าเราก็มีกำไรแล้วนี่ไงจึงจำเป็นจะต้อง จดบันทึกธรรมเอาไว้นี่นะสำคัญนะลูกนะ ภาษานี้จะมองข้ามไปนะ นี่เรื่องสำคัญทีเดียว นี่ลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลาย ดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
อ่าอย่าลืมเนาะ ว่าภาษานี่เป็นภาษาการยกชั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ทุกอนุวินาทีนะลูกนะ เป็นใบประการฝึกตอนตอนหิวว่าเป็นตบะเป็นพระแท้กันนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบวชให้ได้สองชั้นอีกทั้งต้อง ยกชั้นด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะจ๊ะเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา นี่เนาะ เพราะฉะนั้นในฐานะเราเป็นชาวพุทธจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกหลักวิชาจ๊ะ
เราต้องเตรียมอาหารหวานคาวไทยธรรมไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยครับ
จ้าถูกต้องมากเลยเพราะฉะนั้นพรรษานี้ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ทุกวัดทั่วไทยจะต้องมี นี่นะ ชาวพุทธนะจ๊ะ พุทธศาสนิกชนผู้ รักพระพุทธศาสนารักการสร้างบารมีตัวเองเนี่ย จะต้องเดินตามรอยบรรพบุรุษของเรานะจ๊ะ ไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญทุกวัดทั่วไทยเลย อย่าให้วัดไหนนี่ว่างเว้นจาก ญาติญาติโยมทั้งหลายนี่นะจ๊ะนี่สำคัญนะ แม้วัดร้างที่ เคยเป็นอดีตวัดรุ่งแล้วณตอนนี้ยังไม่มีพระภิกษุอยู่ เราก็ไปช่วยกันปัดกวาดเสนาสนะ บุญสถานซึ่งในอดีต เคยมีพุทธบุตรผู้มีบุญได้มาอยู่จำพรรษาที่นี่นี่นะจ๊ะ เราปัดกวาดไปที่วัดร้างแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ว่าสาธุได้อานุภาพแห่งบุญที่ทำความสะอาด บุญสถานแห่งนี้ ขอให้ได้มีพุทธบุตรเนื้อนาบุญได้มาโปรดที่นี่สักวันหนึ่งเถิดอย่างนี้นะจ๊ะต้องอธิษฐานอย่างนี้นะปัดกวาดไปเนี่ยแม้ไม่มีพระก็ตาม ทุกวันทุกวันเลยอธิษฐานในใจแล้วก็อธิษฐานดังๆด้วย นี่นะดังๆนะถ้าดังๆก็จะเร็วหน่อยเอออย่างนี้นะ อธิษฐานดังๆ ดีไหม
ของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน ของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน
เพราะนั้นเวลาใครก็ตามจะไปงานสวดพระอภิธรรมนี่นะจ๊ะ ต้องฟังธรรมด้วยความเคารพ แม้ เราฟังยังไม่รู้เรื่องนะตอนนั้นนะจ๊ะ เพราะเป็นหัวข้อธรรมที่สำคัญมากๆเลย ที่เป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีก็คล้ายๆกับภาษาต่างๆทั่วโลกแหละ ฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจต้องศึกษาต้องเรียนรู้ จึงจะเข้าใจ อย่างนี้เนาะ <laughs> เพราะนั้นเราจะมาพูดว่าฟังก็ไม่รู้เรื่องเลยคุยกันอย่างเงี้ยอ่าไอ้โก้ไปไหนมาไอ้แกะจะมาทักทายอะไรกันตอนนั้น มันหาควรไม่นะเออ ตอนนั้นต้องฟังนะจ๊ะ ฟังด้วยจิตที่เลื่อมใสตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ ฟังด้วย ความเคารพบูชา ให้ความสำคัญกับหัวข้อธรรมที่พระภิกษุกำลังสาธยาย ตรงนี้นะจ๊ะเพราะกว่าจะได้หัวข้อธรรมพระอภิธรรมนี้ ตามมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไงเราลองสาวต่อไปสิจ้าว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา และกว่า กว่าจะ มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เนาะมันลำบากยากยาวนานทีเดียว ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะและชีวิตนับครั้งกันไม่ถ้วนเลยแต่ที่นับไม่ถ้วนเอามารวมแล้วได้ถึง ยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป นี่นะจ๊ะเศษแสนมหากัป อย่างนี้ยังจัดเป็นพระพุทธเจ้าประเภทที่สาม ที่เรียกว่า ปัญญาธิกะพุทธเจ้าเห็นไหมจ๊ะ นี่ระดับ พระปัญญาธิกะพุทธเจ้าเห็นไหมจ๊ะยี่สิบสงไขยแสนมหากัปซึ่งมันยาวนานมากโดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่ตั้งความปรารถนาในกลางทะเลทีเดียว ตรงนั้นจ้ะ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ท่านเล่าเรื่องตัวของท่าน ด้วยการระลึกชาติหนหลัง ว่ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บขึ้นมาเป็นเลยอืมมันก็จะเก่งเกินไป นี่นะ แต่เดิมต้องก็เป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างนี้แหละ ที่จะมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ เหมือนมนุษย์ทุกๆคนในโลก ทั่วๆไปอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่ามีมโนปณิธานยิ่งใหญ่ ปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต และตั้งความปรารถนาในกลางทะเลซะด้วย ไม่ใช่ตัวเปล่านี่แหละจะบาแบกมารดา นี่เรี่ยวแรงมนุษย์มันก็มีข้อจำกัดทั้งคลื่นลมก็แรงสัตว์น้ำสัตว์ร้ายก็เยอะสัตว์ดุก็เยอะ อะไรก็เยอะทั้งดุทั้งร้ายก็เยอะนี่เนาะเออ คือมีสิทธิ์ตายได้ทั้งสิ้นเลยตามลำพังก็มีสิทธิ์แล้ว <laughs> แต่ที่บาแบกมารดาท่านยังตั้งความปรารถนาอย่างนั้น นี่จ้ะ แล้วตั้งเนี่ยไม่ใช่พอตั้งปุ๊บแล้วเลิก เออไม่ใช่ <laughs> นี่นะ ตั้งใจแล้วมุ่งมั่นเลยอย่างเอาชีวิตไปเดิมมัน ตั้งแต่เริ่มต้นขั้นธรรมดาแล้วมาขั้นกลางกระทั่งถึงขั้นอุกฤษ เอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างนี้เลยซ้ำๆกันเลย นี่นะจ๊ะกว่าจะไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระเจ้าสุดท้ายเนี่ย ที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เอาบทเป็นพระมหาบุรุษ ท่านก็ยังต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ผังปรมัตถบารมีที่สละชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วนมันคุ้นเคย นี่นะจ๊ะเพราะนั้นไม่ได้ตายเถอะ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน เอากันขนาดนั้นจะนะจ๊ะว่ากว่าจะค้นพระอภิธรรมมาได้เนี่ยไม่ได้ตายเถอะ ไม่เชื่อไปลองนั่งคืนนี้ดูเออนี่นะ เออไม่ได้นอนเถอะไม่ใช่ ไอ้นั่นไอ้นั่น ไอ้นั่นหัวหน้าชั้นแล้ว <laughs> เออนี่นะจะเราจะเห็นว่า มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาไปฟัง พระอภิธรรมนี่นะจ๊ะ อย่าไปพอเป็นพิธี ต่อไปพอเป็นพิธีเออเหมือนเราไปให้เกียรติกันถ้าเราไม่ไปมัน ไม่ไม่เหมาะอะไรไม่งามเดี๋ยวเขาจะว่าได้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะถ้าคิดอย่างเงี้ยขาดทุนอย่าไปเลย ไปกินโอเลี้ยงตายดีเออ ไป อ๋อต่อต่อต่อ เออ <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไปงานสวดพระอภิธรรมต้องได้กำไร ไปแล้วต้องปลื้ม เนี่ยจ้ะเออ ไปแล้วก็ให้ความสำคัญ ให้ความเคารพ นี่นะจ๊ะ ให้เกียรติ พระ ที่กำลังสวดสาธยายพระอภิธรรม ผู้ให้ยอมได้ ผู้ให้เกียรติแสดงว่าเป็นผู้มีเกียรติมาก นี่นะจ๊ะ เออ เราไม่เข้าใจแล้วก็ให้เกียรติไปก่อน นี่นะจ๊ะ ให้เกียรตินี่ไง เออแปลว่าเรามีเกียรติมากเห็นไหมจ๊ะผู้ให้ก็ยอมได้รับ ทำงี้สิจ๊ะจึงจะถูกหลักวิชาจ๊ะแล้วฟังด้วยใจนิ่งๆถึงแม้ยังไม่เลื่อมใส เพราะใจเรามันยังขุ่นๆอยู่ ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวก็ค่อยเริ่มเลื่อม <laughs> ใจก็เป็นเงาๆนะแล้วก็ใสขึ้น ขณะค้างคาวฟังพระสวดสาธยายพระอภิธรรมนั่นก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเราตัวแหละ <laughs> เออ ฟังไปหมดอายุไข หล่อนตุ๊บลงมาเนี่ย เปลี่ยนภพภูมิเลยจากกายของสัตว์เดรัจฉานที่เป็นค้างคาว ซึ่งมันยากมากเลยปุ๊บไปเป็นเทพบุตร นี่ไม่ใช่เรื่องเกิดง่ายๆจากมนุษย์ยังไปมหานรกได้ อ่านี่นะ แต่นี่จากค้างคาวฟังธรรมพระอภิธรรมนี่ด้วยจิตที่เลื่อมใส แม้ไม่รู้เรื่อง เลื่อมใสแบบค้างคาวด้วยซ้ำไปนี่จะคือนิ่งๆแล้วฟังเพลินคือฟังเสียงสวดสาธยายเอออย่างนั้นก็เออฟังแล้วมันสบายใจอะไรต่างๆอย่างนี้นะจ๊ะ สบายสบายใจค้างคาวเออ เราจะได้นึกภาพออกไง ใจที่ปลื้มเล็กๆนั่นปุ๊บ เปลี่ยนภพภูมิเลยกายละเอียดหลุดออกมาจาก กายค้างคาวเป็นเทพบุตร เพราะฉะนั้นไปฟังพระอภิธรรมต้องให้ความเคารพอย่างนี้ อย่างนี้นะจ๊ะ บุญจึงเกิดขึ้นกับตัวเรา และผู้ที่กำลังคอยรับบุญกับเราคือผู้ที่นอนอยู่ในโรงเอ้ยในบ้านหลังสุดท้ายแล้ว เอออยู่ตรงนั้นนะอยู่ในบ้านหลังสุดท้ายนั่นแหละตรงนั้นแหละ เขากำลังคอยรับบุญอยู่ กำลังมองตาเราห้อย <laughs> นี่นะ ตามท่านว่าจะเนี่ย เนี่ยพอลมออกก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อ้าวอย่างนี้นะ <laughs> ไอ้เรื่องราวของการมาเกิดขึ้นมาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสำคัญมากๆเนี่ยถึงมาเป็นอิตรงนี้นะจ๊ะ เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นะ ขนาดยังไม่ได้เป็นแค่ได้ยินกิตติศัพท์นี่นะจ๊ะ ว่า <laughs> สมัยหน้า ท่านนี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าง อย่างอชิตะภิกขุ ที่ได้รับพุทธวิทยากร จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย ว่าจะได้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตชื่อทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร ฟังแล้วยังปลื้มเลย ยังอยากทำบุญแล้วไปเกิดร่วมยุคกับท่านเลย นี่เนาะ แล้วก่อนมาเกิดนี่จะมีเทวดาเขามาบอกก่อนล่วงหน้านะ แสนปี <laughs> ไม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่าจะมาบอกก่อนเลยว่าอีกแสนปีข้างหน้านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ทรงพระนามนี้จะมาบังเกิดขึ้นให้เตรียมตัวให้ดี นี่จ้ะ นี่เรื่องราวของท่านเนี่ยมันมหัศจรรย์ทีเดียวซึ่งเราเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปนะจ๊ะนี่ขนาดยังไม่เห็นตัวแค่ได้ยินกิตติศัพท์ว่าจะได้เป็นเนี่ย พอเป็นแล้วได้ยินกิตติศัพท์นี่อย่างพระมหากัปปินะเป็นไง อ๋อยังปลื้มปลื้มใช่ไหมจ๊ะ ปลื้มจะสลบไปเลย <laughs> ไม่เอาเอานี่ดีกว่า นี่นะ แค่กิตติศัพท์ หรือ เห็นท่านไกลๆเนี่ย โอ้ลักษณะนี้ ทำไม สวยงามเหลือเกิน และดูอากัปกิริยาดูพุทธลีลาเนี่ย ขณะไกลๆนะ ดูพระบรมศาสดาของเรานี่ไม่ธรรมดานะ โดยไกลยืนเฉยๆเออ แล้วก็เยื้องย่างอะไรต่างๆทรงพระดำเนินนี่ พุทธลีลานี่งดงามมากลักษณะมหาบุรุษสวย งามกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พอเข้ามาใกล้ท่านยิ้มให้ก่อนเนี่ยอย่างนี้นี่ งดงามไหม อ่านี่จ้ะโอ้เห็นแล้วก็เราก็อยากเข้าไปนั่งใกล้ๆ พอเปล่งพระสุรเสียงนี่เนี่ย เสียงนี่ไพเราะก้องกังวานหยดย้อยไม่แหบไม่เครือไม่พลาเป็นเสียงมหาบุรุษ เพราะคอยใครหมดเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เราได้ฟังแล้วเป็นไง อ้าวปลื้มไหมจ๊ะและเนื้อหาที่ตามเสียงนั้นมาล่ะ เนื้อหาคือธรรมะอะไรต่างๆความรู้ที่ผ่านเสียงมาอย่างเงี้ย ปลื้มไหม นี่ไงเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้เยอะเดี๋ยวคุยกันทั้งวันทั้งคืน
เมื่อเรืออับปางอยู่กลางทะเล อันกว้างใหญ่ ท่านไม่หวั่นไหว ต่ออันตรายได้แบกมารดา ฝ่าคลื่นลมแรงด้วยแรงแห่งมหากรุณา แหวกว่ายธาราเพื่อพามารดา ไปสู่จุดหมาย เกิดแรงบันดาลตั้งปณิธานเป็นพระสัมมา กลางสายธาราเพื่อจะค้นพา หมู่สัตว์ทั้งหลาย เข้าสู่นิพพานพ้นจากสังสารและหมู่มารร้าย แม้ชีพวางวายก็ไม่เสียดายเพื่อสร้างบารมี
เมื่อการผ่านไป หลายอาสงไขยบารมีเต็มเปี่ยม เทพไทย ต่างเตรียมอาราธนาจากดุสิตบุรี
เพื่อตรัสรู้ธรรม อันประเสริฐเป็นพระชินสี โปรดสัตว์ผู้มีบารมี จากภพสามนี้สู่พระนิพพาน ช่างงามอารามเรืองกว่าผู้ใดในเทวสภา รับอาราธนา เสด็จลงมา ด้วยใจชื่นบาน
สัตว์โลกพ้นกรรม ด้วยพระธรรม มีสุขสราญ
ขอ กราบกรานปทุมบาทพระศาสดา ช่างงามอารามเรือง กว่าผู้ใดในเทวสภา รับ อาราธนา เสด็จลงมา ด้วยใจชื่นบาน สัตว์โลกพ้นกรรม ด้วยพระธรรม มีสุขสราญ ขอ กราบกรานปทุมบาทพระศาสดา ขอ กราบกรานปทุมบาท พระศาสดา